มึงคิดว่ากูจะหายแต่กูยังไปเหมือนกับฟีนิกซ์ต่อให้ว่าอันตรายกูพร้อมมีกายลงกับขี้ดินไม่มีอะไรจะเสีย
เอโยก็กราบสวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบ ป้ายเหลืองทุกๆคนเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมแอดซีคนดีคนเดิม วันนี้เราก็จะมาเตรียมของให้รีวาย ขึ้น Hyper Max กันนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมารับกบ ที่กล่องจดหมายกันนะครับ เพราะว่าเราดองกบไว้สองตัวนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรละ เราก็จะไปเช็คทรัพยากรกบกันนะครับผม ก็ตอนนี้กบ Ultra เราก็มีทั้งหมด สิบห้า ตัว และกบ Hyper เราก็มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ และกบ ล่างธรรมดาก็มีทั้งหมด สามสิบสอง ตัวนั่นเองนะ แต่เรายังหาได้อีกนะทุกคน เพราะว่า เรายังมี อ่าที่ไหนนะ ลืมที่ที่ห้องทดลองเลียวนะนั่นเอง เราก็ยังเหลือตรงนี้ให้เรามา สุ่ม ไม่สุ่มแล้วแหละ การันตีแล้วทุกคนตรงนี้ ก็เอาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน ด้วยการที่เราต้องไปหาแร่เพิ่มนะ เพราะว่าแร่เราก็ไม่ค่อยจะมี เราก็ต้องมา เลื่อนหาว่าเราจะย่อยตัวไหนดี เพื่อที่จะเอากบอันต้าตัวนี้มาครอบครอง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมว่า Ranger ตัวกีกี้เราก็ไม่เหลือให้จะรีเอาแร่แล้วนะครับผม เอามาย่อยทิ้งก็ไม่มีวัสดุก็ไม่มี ก็น่าจะเหลืออยู่แค่อีกนิดหน่อยนะครับผม ร่างแปดดาวนะ เราก็ไม่มีเลย มีแค่ตัวสองตัวนะ ก็จริงๆมันก็จะไม่พอนะ แต่ว่าเรายังมีทริคท่าไม้ตายนะทุกคน เพราะว่าเรายังเหลือ อ่า Ranger พวกเจ็ดดาวนะครับผมที่เราได้จากการรีกระดานมานะ ที่แบบ พวกแร่ขั้นแรกทุกคน มันก็จะได้มา เราก็จะใช้ในการย่อยตัวพวกนี้แหละ เพื่อเอาแร่ชั้นกลางไป ไปหมุนเอากบอันต้าตัวที่สิบหกสู่ ไอ ดี สายเหลืองของเรานะทุกคน ตอนแรกผมก็ว่าจะเก็บไว้ทำ Ranger พี ร้อยนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับป้ายเหลือง เพราะว่าผมจะไม่ได้ฟาร์มแล้วนั่นเอง เวลของผมมันใกล้ตันละ ผมก็ฟาร์มไม่ได้ละ ผมก็คงจะต้อง รีมันทิ้งเพื่อมาเอากบ Ultra แทนดีกว่า ให้ดีเราได้ไปต่อนะ เราต้องเสียสละ Ranger พวกนี้ไป แล้วก็ติ๊กพวกมันจนครบละ แล้วต่อไปแล้วก็กดแปรรูปกันเลย ไม่มีตัวไหนหลุดมาใช่ไหม โอเค กดแปรรูปกันเลยทุกคน โอเคครับผมหลังจากที่เราแปรรูป Ranger กีกี้ไปแล้วนะเราก็จะมาเสียสละเกียร์กันต่อนะทุกคน เพื่อให้ ไอ ดี เราได้ไปต่อนะเพราะว่าเกียร์ก็จะได้แบบช่องกลางค่อนข้างเยอะเลยนะแร่ช่องกลางอ่ะ ผมก็จะรีพวกเกียร์เนี่ยแหละไปก็เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆเลยนะทุกคนไป หลังจากที่เราเลือกค่าเกียร์กันนะทุกคนตอนนี้แร่ของเราก็ครบแล้วก็กดแปรรูปกันแบบรวดเร็วเลย เราจะไปเอากบการันตีสักทีกว่าจะได้ เลื่อนกันอย่างยาวนานเลยทีเดียว และในที่สุดความพยายามของเรามันก็บรรลุผลแล้วทุกคน กดเอาไปเลยกบตัวที่สิบหกสู่ ไอ ดี ของเรานะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังเหลือรีฟรีอีกนะทุกคน ก็จัดไปเลยเบิ่มเบิ่มโอ้โห ถ้าได้สามตัวนี้ผมพร้อมจะเสี่ยงแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนก็ลองหยอดกันดูไหมสักทีนึงเอ้า เผื่อมาสักตัวหนึ่งก็มีค่านะตอนเนี้ย ไป ไปกบดำ เรียบร้อยครับผม ก็ล็อกผลตามระเบียบนะแล้วก็ไปเช็คทรัพยากรกบกันดีกว่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปชิวๆนะทุกคน ก็ผมก็เป็นสายแบบ หากบแบบทั่วไปนี่แหละตามอีเวนต์ตามกิจกรรมต่างๆนะทุกคน ก็ไม่ได้เติมยัดกบเลยนะ และตอนนี้ มันก็เป็นเวลาตีสี่ผมก็มารีหากบอีกทีนึงนะเผื่อแบบจะออกไง ขอแบบสามตัวบึ้มบึ้มเรียบร้อย ก็ตามระเบียบนะผมเพิ่งรีหามันไปผมจะไปเอามาจากไหนอีกล่ะ โอ้ ไปกดแบบไร้ความหวังทุกคน อืมเรียบร้อยอีกหนึ่งที มาไหม ก็ล็อกตามระบบ และผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูนะว่า แต่ละตัวที่ผมปั้นขึ้นมาเนี่ยจน hyper max เนี่ยผมไม่เคยแบบเอากบ ultra ไปยัดแบบสิบเจ็ด สิบแปดแล้วเอา hyper ผสมนะไม่เคยนะทุกคน ผมยัด ultra จน max นะทุกคนแล้วผมค่อยสลับร่างทีเดียวนะมันก็จะได้ค่าศักยภาพด้วยนะคนก็ดูได้จากในคลิปเลยนะเนี่ย ดูผมก็ปั้นสุดทุกตัวนะแบบเอา ultra จน max ทุกตัวนะเอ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 เยนสายดีดเอ้ยเอเลนสายโดดเออถูกแล้วก็เอาสุดเหมือนกันนะทุกคน ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับทุกคน แล้วก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าผมเคลียร์ quest ยังไงให้ไม่โดดนะเลเวลไม่โดดก็ เดี๋ยวให้ไปดูกันแบบเร็วๆเลยทุกคนคลิปนี้ก็ชิวๆเพลินๆไปดูกัน และหลังจากที่ผมได้เคลียร์ quest ไปนะครับผม ผมก็ได้เข้ามาดูคนที่เข้ามาตีผมนะ และนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมอยากได้รีวายอันต้านะ combo ตัดเกิดห้าตัวนะทุกคน เพราะว่ามันติดโคตรจะดีขนาดทีมตรงข้ามเลเวล ultra ห้าสิบแปดนะ แต่ว่ามาเจอกับเราป้ายเหลืองเก้าสิบเก้านะทุกคน ก็ยังเกือบเอาเราไม่ลงอ่ะทุกคน ก็คือ combo ติดห้าเรามันแบบตัดเกิดห้ามันติดดีเกินนะทุกคนดูดิสี่ตัว โอ้ ฝั่งตรงข้ามเจอสายเหลืองแล้วตัดเกิดไปอีกแล้ว ติดสามตัวติดติดกันเลยตอนนี้ ตายตายตาย ทีมตรงข้ามเริ่มดัน ดันไม่ออก ดันไม่ออกนะทุกคน อืม และตอนนี้ทีมเราก็ประชิดหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วนะทุกคน ก็ก็งงเหมือนกันว่าแพ้ได้ไง เอาตายติดสี่ตัวทุกคน โอ้โอ้มาอีกสี่มาอีกสองเอาเอาเอาติดติดโชว์อีกหน่อยลูก เออมาอีกสองถ้ามันมีรีไวทุกคน มันจะกลายเป็นติดห้าตัวมันจะเท่โคตรๆเลยนะ โอ้มาอีกแล้วสามตัวนะทุกคน ไปไปไปลูกโดดไปเอเลนเอเลนโดดย่ำหน้าบ้านไปแล้ว โอ้ยทุกตัวเนี่ยทุกคนดูนะ เพราะว่าไอ้รีไวผมมันปล่อยออกมาเยอะมากๆ โอ้สี่ตัว โอ้โอ้ โอ้สี่ตัวสวยๆทุกคน โอ้ บอกแล้วว่าตัดเกิดสี่ตัดเกิดห้าถ้ามานะบอกเลย มึงไม่ได้เกิด ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่ารีไวผมมันปล่อยออกมาเยอะ แต่ว่ามันยังเป็นแค่ร่าง ultra กีกี้อยู่นะทุกคน ถ้ามันเป็น hyper เมื่อไหร่แล้วก็สุดยอดแน่นอนนะทุกคน ก็เนี่ยมันดันจนถึงหน้าบ้านแล้วแต่ผมจบเขาไม่ได้เฉยเนี่ย โอ้โห ก็เดี๋ยวรอดูถ้าปั้นรีไวขึ้นมาน่าจะโหดน่าดูนะตอนเนี้ย สุดๆไปเลยเว้ย โคตรมันทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะจบคลิป ผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะทุกคน ก็ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการ ไอ ดี เก้าเก้า สายเหลืองตัวนี้ไปด้วยกันนะ ก็รอดูรีไวคลิปหน้ารับรองว่า ultra เฮ้ย hyper max ชัวร์ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
และมึงก็อย่าไปแคร์วันที่คน hate on you yeah ให้มึงมั่นใจตัวเองให้เหมือนในวันแรกอู้ yeah รักษามาตรฐาน